ครับ สวัสดีครับผม นายณรงค์ เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับ ต้องนำเรียนนะครับการดื่มดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับซึ่งเราจะพบมากในสังคมในปัจจุบันนะครับก็จะมีในข้อห่วงใยต่างๆคือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการดื่มแอลกอฮอล์ดื่มสุราแอลกอฮอล์โดยขาดสติ นะครับการดื่มโดยขาดสติก็หมายถึงว่าเราดื่มแล้วเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ นะครับขณะเดียวกันสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปเรามีสถานบันเทิงมากมาย นะครับที่เกิดขึ้นนะครับผู้ประกอบการที่ไม่ได้รับผิดชอบทางกฎหมายนะครับทีนี้เวลาดื่มสุราแอลกอฮอล์ขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วท่านไม่สามารถครองสติได้นะครับผลกระทบที่เกิดขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นทางกายนะครับก็คือดื่มแล้วปรากฏว่าสุขภาพไม่ดีพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นโรคนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของแอลกอฮอล์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพูดง่ายๆเรื่องของโรคเกี่ยวกับทางเดินนะครับโดยเฉพาะเรื่องของหลอดอาหารนะครับกระเพาะอาหารนะครับกินแล้วคุณง่ายไม่ได้กินข้าวนะครับทำให้โรคกระเพาะ นะครับหรือว่าดื่มสุราไปด้วยนะครับสูบบุหรี่ไปด้วย นะครับทีนี้ก็เกิดการจับของ ควันนะครับที่จับที่หลอดอาหารนะครับก็จะพบว่าการสูบการดื่มสุราเนี่ยทำให้เกิดโรคของมะเร็ง นะครับไม่ว่าเป็นมะเร็งหลอดอาหารนะครับมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับที่สำคัญเรื่องของตับ นะครับที่ต้องระบายนะครับหรือขับของเสียออกไปนะครับก็พบว่าภาวะการเกิดขึ้นของการเป็นโรคตับ นะครับก็สูงขึ้นโดยทางข้อมูลทางสาธารณสุขก็จะมีผู้ป่วยนะครับที่ มีปัญหานะครับลงไปปรากฏว่าผลกระทบเกิดจากการที่เราไปดื่มสุรา ครับผมขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของสภาพจิตนะครับดื่มบ่อยๆนะครับปรากฏว่าก็เป็นจิตเวชนะครับดื่มแล้วไม่สามารถควบคุมได้เป็นโรคติดสุราเรื้อรังนะครับนอกจากนั้นนะครับเวลาดื่มสุราแล้วขาดสตินะครับไปก่ออาชญากรรมโดยไม่รู้ตัว นะครับพูดง่ายไปเห็นสาวๆเดินมานะครับแล้ว ไม่รู้แหละเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมานะครับก็เกิดคดีเรื่องของการฉุด ฆ่าข่มขืน นะครับหรืออาชญากรรม ของจังหวัดเราเองนะครับเราก็มีการเชิญชวนรณรงค์นะครับไปยังอำเภอท้องถิ่นต่างๆนะครับเพื่อเป็นการถือปฏิบัติแต่ต้องนำเรียนว่าก็เป็นการส่งเสริมนะครับเนื่องจากว่าขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆก็ยังคงมีอยู่ นะครับแต่ว่าก็ต้องนำเรียนว่าเทศกาลอย่างนี้เป็นเทศกาลสำคัญนะครับอย่างน้อยหนึ่งปีอดเหล้าสามเดือนไม่ตาย นะครับแต่จะคืนความสุขให้สังคมนะครับแล้วคืนสุขภาพให้ตัวเองครอบครัวด้วยครับผม ครับก็ เชิญชวนนะครับเชิญชวนนะครับทุกท่านที่รับฟังรับชม นะครับเราอย่างน้อยนะครับเราไม่สามารถหยุดคนอื่นในการดื่มสุราแล้วก่อปัญหาได้แต่เราสามารถหยุดตัวเอง